Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ พบกับการเล่นเกมของสองตลกรุ่นใหญ่ที่เล่นไปหัวร้อนไป
เนี่ยไม่รู้เรื่องทั้งอย่างแต่นี้ ไม่รู้แม้กระทั่งตอนนี้ให้ยืนหรือให้นั่ง ไม่ใช่วาดอย่างเดียวแล้วก็อย่างนี้ก็ได้เหรอ มันไม่ทำอ่ะ เอา เป็นคนตามกติกาอยู่ในกฎ กฎระเบียบกฎมีไว้ให้ปฏิบัติ
และมาดูเจ๊แต๋วกับแพนเค้กที่ไม่ว่าจะในจอหรือชีวิตจริง ก็ต้องตีกันได้ทุกเรื่อง
สิ่งที่คนมักจะพบเจอในโรงภาพยนตร์คือสิ่งนี้
เร็ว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 เครื่องฉายหนังหน้าจอ
จอฉายหนัง
จอฉายจอ
ลำโพงอินี่วาดเป็นเครื่องฉายหนังเลย
ตาพี่มองเป็นแก้วฉากเครื่องฉายหนัง พี่เนี่ยเลวจริงๆเลวจริงๆเขาว่าลำโพงก็เห็นอยู่คนทั้งประเทศเห็นว่าเป็นลำโพงพี่เห็นเป็นเครื่องฉายหนัง พี่นี่โง่หรือเปล่าโง่หรือเปล่า
เอาความโง่ของ ยกให้เป็ดไป
วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 18:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus